รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เช้าวันหยุดสุดพิเศษกับช่วงเวลาดีๆ ที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์จะชวนทุกท่านมาอภิรมย์ทางปัญญากันค่ะ
วันนี้ค่ะพิเศษสุดๆ เพราะว่าคุณ CK เจิงเจ้าของคลิปที่มียอดวิวหลักล้านในหลายคลิป มีเรื่องราวสุดพิเศษมามอบให้
ต้องบอกเลยว่าคุณ CK มีแนวคิดและความสามารถที่ไม่ธรรมดา ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดเลยนะคะ
ถ้าเช่นนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ กับหัวข้อเรามีเวลาเท่ากันค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
เป็นข้อโชคดีของ CK แล้วมันทำให้ CK มองเห็นสองแง่ของชีวิตมากๆ ผมเห็นว่า ในประเทศไทยอ่ะ ค่อนข้างแตกต่างจากต่างประเทศมากๆเลยนะพ่อแม่ทุกคนในประเทศไทยเราจะมีคำที่เรียกว่าบ้านนอก ต่างจังหวัด ใช่ไหมครับซึ่งเป็นคำที่เราพูดกันมาเป็น เรื่องปกติเราพูดกันมาเป็นเฮ้ย กลับไปบ้านนอกซะผมเป็นคนบ้านนอกมันเป็นคำที่เราพูดแบบเราไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แต่ถ้าคำว่าบ้านนอกถ้าเราแปลเป็นภาษาอังกฤษอะครับ ภาษาอังกฤษคือ hillbilly ซึ่งเป็นคำที่คนฝรั่งเขาไม่ใช้กันแล้ว ฝรั่งเขาไม่ใช้คำว่าต่างจังหวัดหรือบ้านนอกนะครับ คำว่าบ้านนอกหรือต่างจังหวัดอ่ะคือคำที่ใช้แค่ในประเทศไทยเท่านั้น เป็นคำที่คนเมืองเอาไว้ดูถูกคนที่อยู่นอกกรุงเทพและที่สำคัญนะครับคือคำที่คนที่อยู่นอกกรุงเทพเอาไว้ดูถูกตัวเอง ผมยกเป็นตัวอย่างนะครับเพลงลูกทุ่งที่ดังที่สุด มักจะเกี่ยวกับว่าคุณไปกับผู้ชายในเมืองคนนั้นเถอะคุณจะได้ดีผมคือคนบ้านนอก คือคำที่คนไทยเอาไว้ดูถูกตัวเองครับเพราะว่าเขาเกิดไม่ได้เกิดในเมือง ซึ่ง ผมกลับมาจากอเมริกาใช่ไหม ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันแปลก ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ และผมก็พยายามศึกษามากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเพราะความเจริญอ่ะมันกระจุกอยู่ที่กรุงเทพจริงๆในกรุงเทพแบบมีหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม5ดาว ร้านอาหารดังๆ BTS MRT ใช่ไหมครับตึกสูงๆ ต่างจังหวัดไม่มีนะครับ ผมว่าไม่ต้องไปถึงไปไหนไกลครับขับไปที่ลพบุรีชั่วโมงครึ่งครับคือคนละโลกกันเลย เพราะเป้าของผมผมเป็นคนรุ่นใหม่ ผมมีหน้าที่ในการทำให้ประเทศไทยเป็นเหมือนประเทศที่เจริญแล้ว และประเทศที่เจริญแล้วต้องเป็นยังไงล่ะ โอเคอเมริกา หัวเมืองเขาคืออะไรครับคือวอชิงตันดีซีอันนั้นคือ capital หลัก ของสหรัฐอเมริกาใช่ไหม แต่ว่าแต่ละอย่างอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ดีซีนะยกเป็นตัวอย่าง ถ้าคุณอยากได้การศึกษาที่ดีที่สุดคุณต้องไปที่บอสตัน ถ้าคุณอยากจะถ่ายหนังฮอลลีวูดไปที่แคลิฟอร์เนีย ถ้าคุณอยากจะพาพ่อแม่แม่พาหลานๆไปเที่ยวคุณไปดิสนีย์เวิลด์ไปไหนครับฟลอริดา ถ้าคุณอยากจะไปคาสิโนไปลาสเวกัส พูดไปพูดมาดีซีแทบจะไม่มีอะไรเลย ยกเว้นเป็นบ้านของนายก แต่บ้านเราเนี่ย พ่อแม่แม่ลองคิด บริษัทชั้นนำในประเทศในเซ็ตร้อย ที่ headquarter อยู่นอกกรุงเทพได้ไหม ไม่มีนะครับ ทุกอย่างกระจุกอยู่ที่นี่หมดเลย มันก็เลยไม่แปลกที่ เด็กรุ่นใหม่คนเก่งๆครับ ต้องเดินทางไปที่กรุงเทพทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งทุกอย่าง เพื่อที่หาสิ่งเรียกว่าโอกาสเพราะโอกาสมาอยู่แค่นี้อย่างเดียว แต่สิ่งเหล่านี้ครับตอนที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นเนื้อรังมากๆอะไรคือเนื้อรังครับเนื้อรังตรงนี้ว่า 60% ของคนที่อยู่ในกรุงเทพครับ 60% นะครับคือคนนอกกรุงเทพ แต่เขามาที่นี่เพราะเขาโอกาสอยู่ที่นี่แต่มันกลายเป็นปัญหาที่หนักกว่าเดิม ตลาดที่ขอนแก่นไม่มีคนเดินเลย ร้านเสื้อผ้าที่ขอนแก่นมีลูกค้าน้อยลง ตึกแถวที่ขอนแก่นปล่อยเช่าได้ยากขึ้นตึกแถวที่สงขลาปล่อยเช่าได้ยากขึ้น เพราะคนที่พัฒนาจังหวัดนั้นๆครับผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้อาจจะรู้สึกว่านักการเมืองการเมืองบ้านเราไม่ดี ผมเข้าใจผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน แต่ผมอยากจะบอกนะครับคนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงจริงๆคือผู้ประกอบการนะพ่อแม่แม่ คนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงจริงคือผู้ประกอบการผมไม่ได้บอกว่าการเมืองไม่มีส่วน แต่ผู้ประกอบการนี่แหละจะเป็นคนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้จังหวัดนั้นๆหนึ่งในอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันขาดไปในสังคมไทยมากๆนะ คือคำนี้แหละ ผมทำยังไงได้บ้าง คุณรู้ไหมครับว่าหลายๆเด็กรุ่นใหม่ครับในสังคมไทยอ่ะเหมือนกับเราปลูกฝังให้เด็กว่า เหมือนให้เขายอมรับไปแล้วว่าประเทศไทยเป็นอย่างเงี้ย พ่อแม่ไม่รู้ไหมครับว่าหลายๆคนโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นะ เด็กรุ่นคนทุกเจนเลยไม่ได้แค่คนรุ่นใหม่นะ เราไม่กล้าที่จะตั้งคำถามครับ เรามีแต่คำตอบกับตัวเองแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กกับคำสอนที่เป็น คำพูดนะครับซึ่งถ้าเราพูดคำพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับมันก็แปลว่ามันก็คงเป็นความเป็นจริงครับ แปลว่าเรายอมรับแล้วอันนี้คือความเป็นจริงแล้วเราคงเปลี่ยนไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกพ่อแม่ทุกคนนะครับน้อยคนมากๆที่กล้าตั้งเป็นคำถาม ทำไงถึงทำให้ประเทศไทยดีขึ้น ทำไงถึงทำให้การเมืองบ้านเราสกปรกน้อยลง ทำไงถึงสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้ ถ้าคุณตั้งเป็นคำถามอะอย่างน้อยคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองบอกว่าเฮ้ยไอสามารถเป็นความเปลี่ยนแปลงได้ เพราะความรู้สึกที่บอกว่าผมต้องเป็นความเปลี่ยนผมรอความเปลี่ยนแปลงมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีครับ แต่ผมอยากให้คนรุ่นใหม่เขารู้สึกว่าเขาเป็นความเปลี่ยนแปลงได้ ผมอยากให้ทุกคนในที่นี้บอกให้หลานๆใช้นิ้วชี้น้อยลงนะแต่ใช้นิ้วโป้งมากขึ้น อย่าชี้ว่าการเมืองไม่ดี ศึกษาไม่ดี อันนู้นไม่ดีอากาศไม่ดีน้ำท่วมไม่ว่ากันไปผมเก็ตนะครับหลายๆอย่างมันควบคุมไม่ได้ แต่ใช้นิ้วโป้งมากขึ้นว่าผมทำไงได้บ้าง เกิดมาการศึกษาไม่ดีทำไงล่ะอินเทอร์เน็ตนะครับทุกวันนี้คอนเทนต์ผมฟรีนะ ลูกหลานคุณสามารถซึมซับคอนเทนต์ผมฟรีๆได้เลย อินเทอร์เน็ตมีข้อมูลเยอะแยะมากมายไม่จำกัดด้วยการศึกษาครับ ใช่ไหมครับ และผมก็บอกว่าโอเคเป้าหมายของผมคือกระจายรายได้ออกนอกกรุงเทพนี่คือหน้าที่ของผมแต่ผมไม่ใช่นักการเมือง ผมไม่มีพรรคอยู่เบื้องหลังผม และ เด็กคนหนึ่งที่ผมเขียนอ่านไทยไม่ได้ด้วยนะ ทำยังไงล่ะถึงสามารถเปลี่ยนสามารถกระจายรายได้ออกนอกกรุงเทพผมก็บอกว่าฟรีแลนซ์สิ ทำไงให้ ถ้าผมสามารถสร้างแพลตฟอร์มนึงกลับไปที่ Fastwork ละ ถ้าผมสามารถสร้างแพลตฟอร์มนึงอะ ที่ทำให้คนเก่งมากๆอะกลับไปที่บ้านเกิดเขาหาที่นั่นใช้ที่นั่นซื้อที่นั่นอะ ผมว่านั่นแหละคือหนึ่งในวิธีของการกระจายรายได้ออกนอกกรุงเทพ และผมจะแก้ไขอีกหลายๆปัญหาด้วยเช่นรถติด ในกรุงเทพอะ วิธีแก้ไม่ใช่สร้างสะพานใหม่ครับพ่อแม่ วิธีแก้คือทำให้คนเมืองกลับออกไปบ้านเกิดเขาหาที่นั่นใช้ที่นั่นซื้อที่นั่น ส่วนวันนี้ครับผม สร้างอาชีพหลายแสนรายครับ สร้างอาชีพที่หลายๆพ่อแม่ก็อาจจะรู้สึกว่ามีงานแบบนี้ด้วยเหรอ ผมยกเป็นตัวอย่างนะ มีคนสามารถดูดวงผ่านผมได้ มีคนสามารถรับทำบุญผ่านผมได้ มีคนสามารถเล่นเกมเป็นเพื่อน ได้ ตกใจไหมพ่อแม่เราหาว่าลูกเล่นแต่เกมเสียเวลา แต่ทุกวันนี้ลูกสามารถหาเงินโดยเล่นเกมเป็นเพื่อนผ่าน Fastwork ได้แล้ว ตรงนี้ที่ปรึกษาเรื่องความรัก สมมุตินะครับผมอกหักอยากจะคุยกับใครสักคนหนึ่ง เฮ้ย มีคนจ้างแบบนี้ด้วยเนอะ มีความสามารถที่ตลาดต้องการอ่ะผมสามารถสร้างอาชีพให้เขาผ่านออนไลน์ได้ ส่วนนั้นคือจุดประสงค์ครับ และคนซื้อล่ะ ผมก็รู้สุดท้ายมันเป็นสองฝ่ายเนาะ คนให้บริการกับคนที่อยากได้บริการ คนที่อยากได้บริการอ่ะผมมองเห็นอีก pain point หนึ่งครับคือ SME บ้านเราอ่ะ ส่วนใหญ่ที่อยู่นอกกรุงเทพครับเติบโตไม่ได้ เป็นเพราะว่าการเติบโตของธุรกิจครับต้องการคนเก่ง ความสามารถของกิจการอ่ะมันคือหัวเฉลี่ยของ คุณสมบัติของคนที่อยู่ในองค์กร ถ้าคนที่อยู่ในไม่เก่ง ก็ไม่สามารถสร้างบริการหรือสินค้าที่ดีให้กับลูกค้าได้ แต่ลองจินตนาการ SME ที่อยู่สงขลา เขาไม่มีคนเก่งอยู่ตรงนั้นคนเก่งอยู่ในกรุงเทพอ่ะแล้วเขาจะเจริญได้ยังไง ส่วนหน้าที่ของผมคือทำให้มันมีหนึ่งแพลตฟอร์มครับ Fastwork ที่ทำให้ SME ทั่วประเทศไทยอ่ะสามารถเอื้อมถึงคนเก่งโดยที่มีหนึ่งแอปพลิเคชัน ส่วนผมทำสองขาอยู่ครับ ขาหนึ่งคือทำให้ SME ของเราเติบโต อีกขาหนึ่งคือสร้างอาชีพให้คนไทยกันเอง และจะมีขาที่3ครับ ที่กำลังจะตามมา ผมอยากจะทำให้คนทั้งโลกต้องมาจ้างคนไทย ผมเชื่อว่า แต่ละประเทศครับ ที่กำลังจะเจริญหรือเจริญแล้วเขา drive ด้วยสิ่งที่เรียกว่านิทาน เขามีจุดแข็งเป็นของตัวเอง จุดแข็งในที่นี้คือ AI สมมตินะครับอเมริกาคือ AI นวัตกรรมใช่ไหมครับอเมริกาตรงนี้เก่งมากๆจีนคือผลิตสินค้าใช่ไหมครับ ญี่ปุ่นคือทำให้สินค้าเนี้ยเสถียรกว่าเดิมดูโตโยต้าขับไป20ปีเสถียรโคตร อินโดนีเซีย story เขาคือ300ล้านชีวิตนะ ผมมีคนเยอะนะ ใช่ไหมครับเวียดนามคือ IT นะ ซาอุดิอาระเบียคือผมมีน้ำมันนะ และไทยล่ะ ไทยคืออะไร ผมว่ากลยุทธ์บ้านเรามันแอบ ไม่ค่อยชัดเจนมาสักพักแล้วล่ะ ว่าตกลงเราคือจุดแข็งคืออะไรตอนที่เราเสนอจุดแข็งบางสิ่งบางอย่างอะตอนแรกๆมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนขนาดนั้นนะ ผมยกเป็นตัวอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าช่วงเวลาปี 2000 ครับ ปี 2000 นายกเกาหลีอ่ะ เขาพยายามกำลังผลิตรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อแข่งกับญี่ปุ่น ใช่ไหมครับเพราะญี่ปุ่นตอนนั้นมาแรงมากโตโยต้า มิตซูบิชิอะไรว่ากันไปนะครับ และเกาหลีก็รู้สึกว่าไม่อยากจะด้อยกว่าญี่ปุ่นก็เลยผลิตรถยนต์แข่งกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีโตโยต้าฮอนด้าเกาหลีมีฮอนไดใช่ไหมครับ แต่ว่าในช่วงปี 2000 น่ะมีหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น คือหนัง Jurassic Park พ่อแม่ไม่เคยดูไหมครับหนังไดโนเสาร์ ใช่ไหมครับ ไอ้หนัง Jurassic Park เนี่ย มันทำให้นายกเกาหลีบอกว่าขอดูงบหนังเรื่องนี้สิ เฮ้ย ทำไมหนังเรื่องหนึ่ง สร้างผลกำไรให้อเมริกา มากกว่าผมผลิตฮอนได 10,000 คัน นายกเกาหลีงงเลยนะ เฮ้ย การสร้างรถยนต์ของผมเนี่ย ต้องใช้คนมหาศาล ต้องใช้ โครงสร้างมหาศาล ต้องลงทุนมหาศาลเพื่อขายแล้วกว่าจะหาลูกค้าอีก ขายรถ 10,000 คันสู้หนังเรื่องหนึ่งไม่ได้ นายกเกาหลีก็เลยบอกว่ากูมาผิดทางแล้ว ไม่แข่งเกมนี้กับญี่ปุ่นดีกว่า ผมจะส่งออกวัฒนธรรม ตอนช่วงเวลาปี 2000 ตอนที่นายกเกาหลีเขาพูดคำนี้ครับ มีคนบอกว่าบ้า อะไรคือส่งออกวัฒนธรรม ไม่เก็ต ดูวันนี้สิ K-pop หนัง ซีรีส์ มันในการส่งออกวัฒนธรรมของเกาหลีครับ เรื่องเกษตรกรเกาหลีสู้ คนอื่นไม่ได้ เรื่องโรงงานเกาหลีก็สู้จีนกับญี่ปุ่นไม่ได้แต่สิ่งที่เกาหลีอยากที่จะสู้เขารู้สึกว่าเขามีวัฒนธรรมที่ เจ๋งอะ เขาเลยตัดสินใจที่จะส่งออกวัฒนธรรม วิสัยทัศน์บางสิ่งบางอย่างตอนที่จุดเริ่มต้นครับมันจะไม่ชัดเจนนะครับ ผมยกตัวอย่างอันหนึ่ง อันนี้คือตัวอย่างของเกาหลีละ เอาตัวอย่างของสิงคโปร์ไหมครับ ผมว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะ เป็นเพราะว่า ลองการ วันนี้เรารู้สึกว่าสิงคโปร์เป็นแบบประเทศที่เจริญมากๆประสบความสำเร็จมากๆแต่คุณรู้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของสิงคโปร์อ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะ สิงคโปร์เป็นประเทศที่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่มีดินไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเรานี่คือปลูกอะไรก็ขึ้น มีแดดมีน้ำสิงคโปร์ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนั่นคือหนึ่ง น้ำมันก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลยพื้นที่ก็น้อย ทรัพยากรน้อยมาก ไม่มีแบบrare earth material ไม่มีแบบยูเรเนียม mineral copper ที่สามารถส่งออกต่างประเทศได้ไม่มีอะไรเลยบ้านเขาไม่มีอะไรเลย ประชากรก็น้อยอีกประชากรแค่6 ล้านคนนะครับ ประชากรก็น้อย ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นน้ำมันก็ไม่มี แล้วประเทศจะเจริญได้ไง ส่วนนายกเกาหลีบอกว่า ตายแล้ว ถ้างั้นมีแค่ทางเดียวแล้วล่ะ เราต้องปลูกฝังมันสมอง คุณรู้ไหมครับว่าปลูกฝังมันสมองแปลว่าอะไรครับแปลว่าการศึกษา เขาลงทุนทุ่มทุกอย่างเพื่อการศึกษา คุณรู้ไหมครับวันนี้ครับ สิงคโปร์เป็นประเทศที่ส่งออกเยอะที่สุดในโลกหนึ่งในประเทศที่ส่งออกเยอะที่สุดในโลก แต่เขาส่งออกอะไร เคยสงสัยไหมเอ้าปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น น้ำมันก็ไม่มี ยูส่งออกอะไร 1. ยาเนี่ยปลุกไม่ขึ้นนะ ไม่ลงออกลงมาจากท้องฟ้านะแต่พัฒนาด้วย มันสมอง พอมีมันสมองปั๊บพัฒนายา 2. Semiconductor อะไรคือ Semiconductor พ่อแม่แม่ มือถือของเรา Semiconductor Headphone เรา Semiconductor คอมพิวเตอร์เรา Semiconductor รถ EV Semiconductor ชิปทั้งหลายครับต้องการ Semiconductor พัฒนาด้วยใครครับมันสมองอีกแล้ว Banking UBS Morgan Stanley JP Morgan Citibank อยากได้ Banking ดีที่สุดครับต้องไปสิงคโปร์พัฒนาด้วยอะไรครับมันสมองอีกแล้ว จากเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันไม่ได้เป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันเยอะที่สุดทำไมครับเพราะเขามี location ที่ดีครับ ซื้อน้ำมันจากซาอุดิอาระเบียและขายทั่วโลก พัฒนาด้วยอะไรครับมันสมองอีกแล้ว สุดท้ายครับจริงๆบทเรียนนี้มันสอนให้เราได้รับรู้ว่าจริงๆสิ่งที่เราต้องการจริงๆในประเทศครับสิ่งที่จำกัดจริงๆในประเทศอ่ะ มันคือมันสมองนะ เพราะมนุษย์เราเป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับพ่อแม่ทุกคน พอเรามีความคิดอะครับพอเรามีมันสมองปั๊บอะ สิ่งเหล่านั้นจะเกิด ผมชอบบอกตลอดเวลาว่านั่นแหละ ลองคิดแต่ละจังหวัดของเราอะเป็นสิ่งนั้นสิ ถ้ามันสมองกลับไปที่ขอนแก่นถ้ามันสมองกลับไปที่โคราชถ้ามันสมองกลับไปที่เชียงรายกลับไปที่น่านกลับไปที่สงขลา ยังไงมันก็เกิดครับ ข้อจำกัดของโลกคือมันสมองครับ ใช่ไหมครับ นั่นคือ สิ่งที่ผมอยากที่จะสร้างเนาะและคนไทยล่ะประเทศไทย โอเคฟังเรื่องราวของต่างประเทศเยอะแล้ว ถ้าทำไงกับประเทศไทยดี ผมก็พยายามมองหาจุดแข็งของประเทศไทยมาสักพักแล้วนะ ผมรู้สึกว่าจุดแข็งของประเทศไทยจริงๆคือบริการ ในที่นี้เป็นเพราะว่าประเทศคนไทยกันเองเนี่ย เรามีความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งครับ คือเราถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กกับหลายๆคำพูดที่ไม่มีในต่างประเทศเช่นคำว่าเกรงใจน้ำใจใส่ใจ คำพวกนี้เนี่ย ต่างประเทศไม่มีคำพวกนี้นะ เกรงใจเนี่ยไม่คำภาษาอังกฤษยังไม่มีเลยคำว่าเกรงใจ แต่ว่า เราใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้คิดอันนี้เป็นไม่ได้คิดมากกับเรื่องนี้มันก็ไม่แปลกว่าทำไมบ้านเราถึงบริการดีจังเลยสังเกตเห็นว่างานคราฟต์คุณรู้ไหมครับว่าเมื่อก่อนมันจะมีแบบผมเคย เห็นแบบแม่แบบมีงานวัดอย่างเงี้ยครับแล้วผมเห็นว่าแบบมันมีแตงโมหนึ่งที่แบบ ที่เขาแบบทำสวยมากเลยงานคราฟต์อย่างนี้คุณรู้ไหมครับต่างประเทศทำไม่ได้นะ ผมว่าเราใส่ใจกับรายละเอียดอ่อนพวกนี้เก่งมากๆผมว่าถ้าให้เราแบบผลิตแบบล้านชิ้นเหมือนคนจีนอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราเน้นแบบ ของคราฟต์มากๆอ่ะผมว่าเราสู้ในมุมโลกได้ บริการเนี่ยผมเชื่อว่าโรงแรม3ดาวที่นี่ให้บริการดีกว่าโรงแรม5ดาวต่างประเทศ แล้วหน้าที่ของผมคืออะไรครับ ผมเห็นจุดแข็งตรงนี้ ผมสามารถที่จะส่งภาพคนไทยเนี่ยส่งออกบริการได้ไหม ทำให้คนทั้งโลกต้องมาจ้างคนไทย ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ Fast Work หน้าที่ของผมทำสิ่งนี้มีแค่อย่างเดียวครับคือ ดึงเงินของคนต่างประเทศเข้ามาข้างใน ผมว่า เพราะสิ่งที่ผมอยากที่จะ สร้างให้เหลือให้คนไทยจริงๆ คือคำที่เรียกว่า soft power แหละ เพราะว่าคำว่า soft power หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินมาสักพักแล้วล่ะนักการเมืองเขาชอบใช้กัน แต่ผมบอกพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับนักการเมืองก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือ soft power เข้าใจผิดๆกันตลอด เขาคิดว่าหมูเด้งคือ soft power จริงๆนะครับเขาคิดว่า ยกตัวอย่างนะครับ คุณคิดว่าลิซ่าคือ soft power บ้านเราไหม คุณอาจรู้สึกใช่นะครับ เพราะคุณรู้สึกว่าลิซ่าคือคนไทย แต่คุณรู้ไหมเงินที่ลิซ่าหาได้เงินเข้าเกาหลีนะเงินไม่ได้เข้าบ้านเรานะ ส่วนลิซ่าจริงๆคือซอฟต์พาวเวอร์ของคนเกาหลีนะ คุณเคยคิดถึงมุมนี้ไหม นี่คือสิ่งที่ ผมอยากให้ทุกคน <laughs> ซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงคือมันต้องดึงเงินเข้ามาในบ้านเรานะ อยู่ไปญี่ปุ่นอยู่ไปเกาหลีอยู่เห็นอาหารไทยเนี่ยอันนั้นไม่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะซอฟต์พาวเวอร์คือถ้าเราเห็น after you อยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะอันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ ถ้าเราไปญี่ปุ่นเราเห็นคนญี่ปุ่นใช้หงไทยอ่ะอันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ แต่ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโอ้หมูเด้งคนรู้จักทั่วโลกซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่จริงๆนะครับ สิ่งที่ผมอยากที่จะทำจริงๆคือ อยากให้คนไทยเขารู้สึกว่าเราสามารถบุกโลกได้อะ ผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเขาคิดมากให้ประเทศไทยแต่ เขาอยากจะนำสินค้าหรือบริการของไทยไปบุกโลกจริงๆผมว่าของไทยเรามีของดีเยอะนะ แต่ว่าน้อยคนในการกล้าบุกโลกจริงๆมีแต่จริงๆมีตัวอย่างเยอะนะ แล้วมีหลายๆผู้ประกอบการเขาพยายามทำอยู่แล้วโคตรน่านับถือเลย เช่นเถ้าแก่น้อยตอนนี้ก็อยู่ทั่วโลกไปแล้ว เห็นหลายๆคน เอาสาหร่ายไปบุกญี่ปุ่น เอาสาหร่ายไปบุกญี่ปุ่นสาหร่ายคนไทยบุกญี่ปุ่นนะครับเมืองผลิตสาหร่ายเนี่ยเขาเอาคนไทยไปบุกเดนทิสเต้ตอนนี้เป็นหนึ่งใน ยาสีฟันที่ขายดีมากในญี่ปุ่นกับเกาหลีของไทยกันเองนะของดร.แสงสุข เพราะว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์แหละ เพราะสุดท้ายแล้วเราทำเพื่ออะไรครับเราทำเพื่อปักธงครับ ไม่ได้บอกว่าเราต้องสำเร็จนะแต่มันก็ทำให้เด็กรุ่นใหม่เฮ้ยผมก็เป็นแบบเขาได้เขาคือคนไทยผมก็คนไทยผมก็ทำได้ นั่นแหละคือซอฟต์พาวเวอร์ ใช่ไหมครับ ผมทำเพื่อสิ่งนี้ครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมพยายามทำให้คนทั้งโลกต้องมาจ้างคนไทยให้ได้ เพราะสุดท้ายความรักที่ผมมีให้ประเทศไทยมันคือมันต้องเป็นการกระทำทุกคนพวกนี้แหละและอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเหลือให้คนไทยกันเอง อีกหนึ่งอย่างครับทำไมผมถึงทำได้ในระยะเวลาสั้นๆผมว่าเราวันนี้เราคุยเรื่องเวลาเนาะ เพราะว่าหนึ่งในอย่างที่ผมอยากให้คนไทย โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นะครับและผมอยากให้พ่อแม่ทุกคน พยายามให้เด็ก ให้ พยายามบอกกับลูกหลานตัวเองนะครับว่า ให้เขาให้ค่าโอกาสมากกว่าความเสี่ยง ผมขอย้ำนะครับ ให้ค่าโอกาสมากกว่าความเสี่ยง
พรุ่งนี้เช้าเรามาร่วมรับฟังเรื่องราวดีๆจากคุณ CK กันต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาของน้องวงนิ้งกันแล้วล่ะค่ะ ช่วงธรรมะพาเพลิน
วันนี้บุงนี้ขอนำธรรมะแบ่งปันจากหนังสือปลูกปัญญาธรรม รักเรียนเพียรให้ มาฝากให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณากัน ดังนี้ค่ะ
ความรักในทางพระพุทธศาสนา คือความเมตตา รู้จักให้ พูดจาดี มีน้ำใจ อย่างพอดีและเสมอต้นเสมอปลาย ศีลธรรมเป็นอีกเครื่องมือสำคัญในการปกป้องความรัก ไม่ให้เราไปละเมิดความรักของคนอื่น เมตตาคือความรักที่ไม่มุ่งการตอบสนองตัวตน หากเรารักและปรารถนาดีต่อผู้ใด ผู้นั้นจะรักเราตอบ การเรียนรู้ที่จะประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น ถือว่าเป็นการเรียนรู้ธรรมเช่นกัน จงให้ด้วยเจตนาที่จะให้ จึงนับว่าเป็นกุศล ถ้าให้แบบสักแต่ว่าให้ก็ไม่ค่อยมีผลทางจิตใจ ต้องมองเห็นประโยชน์ก่อนจึงให้ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ส่วนผู้ที่เอาแต่ร้องขอ ก็ย่อมไม่เป็นที่น่าปรารถนา ความรู้ทางโลกนั้น เปรียบเสมือนใบมีดที่แหลมคม และอาจทำร้ายให้ตัวเราบาดเจ็บได้ ความรู้ทางธรรม เปรียบเสมือนฝักมีดที่จะควบคุมไม่ให้ใบมีดทำอันตรายผู้อื่นหรือตนเอง
หากคุณผู้ชมท่านใดมีสิ่งดีๆที่อยากจะร่วมแบ่งปันกับทางรายการก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชนเลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลมเขตบางรักกรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้ารายการของเรายังมีความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้กับทุกท่านกันต่อ รอรับชมกันให้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่พี่เป็นหนึ่งและน้องบกนิ้งต้องขอลาและเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้มีความสุขมากๆนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ